สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้ค่ะเมนูหมูสามผัดเผ็ดหมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นนะคะ อันนี้เราเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็โรยเกลือไว้นิดนึงนะคะ ใส่ตู้เย็นไม่ได้ทานหลายวันค่ะ ก็วันนี้ก็เลยจะเอามาผัดเผ็ดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นใบโหระพานะคะ เหมือนเดิมค่ะ เด็ดเอาเฉพาะยอดอ่อนนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มีพริกกระเทียมค่ะ อันนี้ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ ตำพอหยาบๆนะคะ ต่อมาค่ะ มีข้าวโพดอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวโพดอ่อนหั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ พริกไทย พริกไทยเม็ดอ่อนนะคะ เป็นเนี่ยค่ะ เป็นช่อๆ สี่ประมาณสี่ห้าช่อ ใบมะกรูดฉีกนะคะ กระชายซอย แล้วก็ตะไคร้ซอยนะคะ ต่อมาน้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็พวกเครื่องปรุงก็เหมือนเดิมค่ะ มีน้ำปลา น้ำ น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็น้ำมันหมูสำหรับผัดนะคะ ค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขั้นตอนแรกนะคะ วอร์มกระทะพอร้อนๆก็ใส่น้ำมันหมูลงไป ใครมีน้ำมันพืชจะใช้น้ำมันพืชก็ได้นะคะ ใส่ไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าหมูสามชั้นมันก็ค่อนข้างมันอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่ไปพอให้มันหอมๆนิดหน่อย ตามด้วยพริกกับกระเทียมที่เราผัดไปแล้วนะ เอ้ยที่เราโขลกไว้แล้วเนาะ หยาบๆใส่ลงไป ผัดพอให้หอมๆนะคะ อ่า พอมีกลิ่นหอมนะคะ ก็ใส่หมูสามชั้นลงไป หมดเลย ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดพอให้หมูสามชั้นใกล้จะสุกนะคะ ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำเปล่าหรือว่าน้ำสต๊อกได้นะคะ ใครมีน้ำซุปก็ใช้น้ำซุปนะคะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าได้เลย ก็ขอเติมน้ำซุปลงไปนิดนึง เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน ใส่พออย่าให้มันไหม้ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นิดเดียว ก็เดี๋ยวเราจะตอนที่เราผัด ใส่ปรุงเครื่องเราค่อยใส่อีกรอบหนึ่งได้ค่ะ คือถ้ามันแห้งเกินไปกระทะมันจะแห้งเนาะ มันจะฉุนพริกเวลาเราผัดค่ะ จริงๆมันก็อร่อยแหละ แต่ว่าคนผัดนี่แหละจะจามก่อน <laughs> นี่ ระหว่างนี้ค่ะ หมูสุกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือสุกเฉพาะด้านนอกเนาะ ด้านในยังไม่สุกค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน ก็กะกะเอาค่ะ ใครชอบรสไหนก็ลองผัดดู แล้วก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราทำด้วยนะคะ ของเราทำปริมาณค่อนข้างเยอะเนาะ ก็อาจจะปรุงเครื่องเยอะนิดนึง ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ทีนี้ก็ใส่ใบ อ่า ไม่ใช่ค่ะ ใส่กระชายซอยลงไป ตามด้วยพริกไทย ข้าวโพดอ่อน ก็ผัดให้เข้ากัน ของเราน้ำแห้งเกินไปนะคะ เราขอใส่น้ำอีกนิดนึง อันนี้เป็นน้ำซุปไก่นะคะ ใครมีซุปหมู สต๊อกหมูก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ หรือใช้น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ เหมือนที่บอก มีอะไรก็ใช้นั้นแล้วค่ะ ทำอาหารก็ดัดแปลงได้นะ มันก็เป็นศิลปะแขนงหนึ่งเนาะ ใครชอบทานอะไร แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ วิธีการทำอาหารของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ ขึ้นอยู่กับวิธีการแล้วก็ความชอบของแต่ละคนค่ะ ของเราจะชอบน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราขอเติมน้ำเปล่าอีกนิดนึงนะคะ คือเปิดเราต้องใช้น้ำเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมูข้างในมันยังไม่สุกนะคะ เราอยากให้เขาสุกดีๆ สุกให้ทั่วถึงค่ะ ก็เลยต้องใช้น้ำเยอะนิดนึงค่ะ เพื่อเพราะว่ากว่าจะเคี่ยวลงอีกค่ะ มันก็จะแบบอะไรนะ น้ำมันก็จะแห้งลงอีกค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเติมน้ำเยอะนิดนึง ระหว่างนี้เราขอชิมรสชาตินิดนึงเนาะ โอเคแล้วของเรา เราไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าน้ำซุปมันก็มีรสชาติอยู่แล้วนิดนึง ถ้าใส่เดี๋ยวจะเค็มไป ใครชอบเค็มก็เติมน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ น้ำเขางวดลงอีกแล้ว นี้ตบโรยด้วยตะไคร้นะคะ ตะไคร้ที่เราหั่นเฉียงไว้ ผัดพอหอมๆตะไคร้ออกมานิดนึง ทีนี้ก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ ขยำนิดนึงนะคะ ให้น้ำมันหอมระเหยของใบมะกรูดออกมานิดนึงค่ะ แล้วก็ผัด โอ้ยหอมมากเลยอะ หมูสามชั้นเป็นชิ้นๆเนาะ แล้วก็เครื่องแน่นๆ โอเค รสชาติเราชอบแล้ว ตอนนี้เราแค่รอให้เครื่องมันออกรสชาติให้มันครบ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็ผัดเผ็ดแบบนี้ เจริญอาหารแน่นอน อ่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ได้ที่ละหมูสามชั้นก็สุกดีแล้วค่ะ ลองตัดดูก็ได้ค่ะว่าเขาสุกดีแล้วหรือยัง อ่ะ พอแล้วของเรา ต่อไปตบท้ายด้วยใบโหระพาค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ใบโหระพาเพื่อให้หอมๆเนาะ ตบท้าย ปิดไฟ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเผ็ดหมูสามชั้นของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ ตักลงไป นี่ค่ะ ถ้ามีเห็ดฟางด้วยนะคะ นี่รับรองจะอร่อยกว่านี้อีก ขอจัดนิดนึง โอเค ใช้มือ นี่ค่ะ ตะไคร้ เขี่ยเขาลงมานิดนึงค่ะ ปรึ๊บปรึ๊บ โหระพาสักช่อหนึ่ง นี่ เสร็จ เสร็จจริงๆ นี่ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ ผัด ผัดเผ็ดหมูสามชั้นนะคะ ในแบบของครัวพิศพิไลค่ะ ออกมาเรียบร้อยแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลองทำทานดูได้ค่ะ รับรองแซ่บอีหลีค่ะ นี่ ดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ โอเค ถ้าชอบก็ลองไปทำทานดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวพิศพิไลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ